เราตัดหน้าแล้งอ่ะ เขาไม่ติดเชื้อแน่นอน ความชื้นไม่มีเชื้อราเติบโตไม่ได้นะครับ เชื้อราเขาจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อมีความชื้นนะครับ ถ้าอากาศแห้งอ่ะ เชื้อราเขาจะเติบโตไม่ได้ ก็ควรตัดแต่งกิ่งในช่วงหน้าแล้ง หน้าหนาวหน้าแล้งนะครับ3เทคนิคนะครับ ที่ผมศึกษามาแล้วก็ทดลองให้เพื่อนๆดูแล้ว คลิปนี้จะมา สาธิตวิธีการตัดแต่งกิ่งของต้นไม้นะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆก็คือว่า ต้องรอให้ต้นไม้ของเรา ให้ลำต้นของเขา สร้างฐานรากให้มั่นคงก่อน เลือกกิ่งที่เขาจะเจริญเติบโตได้ก่อน แล้วเรา ค่อยมาตัดสางให้เขานะครับ เล็กๆด้านล่าง กิ่งนี้นะครับ ก็ตัดให้ชิดลำต้นเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัดชิดลำต้นเลยนะครับ ตัดชิดคอกิ่งเลย เสร็จแล้วหนึ่งต้น ด้านบน ผมปล่อยเขาไว้เลยนะครับ ไม่ได้ตัด ต้นไม้จำเป็นต้องมีกิ่งนะครับ จำเป็นต้องมีกิ่ง เขาต้องใช้กิ่งในการ สร้างสมดุลให้ลำต้นของตัวเอง ไม่ให้ลำต้นเขาล้มนะครับ ก็เหมือนคนน่ะ กรณีเราจะล้มเราก็ต้องกางแขนกางขาเพื่อทรงตัว แต่ถ้าเราทรงตัวได้แล้วมีฐานรากที่มั่นคงแล้วอะ เดี๋ยวเขาจะสลัดกิ่งเองนะครับ แบบนี้ผมก็ปล่อยเขาไว้เลย ต้นประดู่แดงต้นพยอม พยอมต้นนี้เขาจะมีกิ่งคู่นะครับเนี่ย เลือกไว้คือต้นนี้นะครับต้นใหญ่ ส่วนต้นนี้ ผมจะตัดเขาออก พยอมต้นนี้ก็เริ่มทิ้งใบแล้วครับ วันนี้วันที่31 ธันวาคม ปี 2566 นะครับ พยอมก็ เริ่มใบร่วงแล้ว หลังจากที่ไม่มีฝนตกให้เขาเลย ก็แบบนี้ก็ตัดออกได้นะครับกิ่งเล็กๆตัดชิดได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะ สร้าง เปลือกหุ้มปิดแผลเขาเอง กิ่งนี้ก็ตัดได้เลยนะครับ เราตัดเลย เราเอาต้นใหญ่ไว้ลำต้นที่ตรง กิ่งที่แยกออกมาเราตัดทิ้งได้เลยนะครับ แล้วปีหน้าผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่าแผลเขา ปิดสนิทได้จริงไหม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ตัดเขาทิ้งแบบนี้ได้เลยนะครับ ชิดลำต้นเลย ไม่จำเป็นต้องเหลือไว้นะครับ ถ้าเราเหลือไว้เนี่ย เดี๋ยวกิ่ง เขาก็จะแตกออก แต่ถ้าเราตัดชิดลำต้นเนี่ย <laughs> หอบ เหนื่อยเหมือนกันครับตัดแต่งกิ่งต้นไม้เนี่ย ถ้าเราตัดชิดลำต้นเนี่ย เขาก็จะไม่มีกิ่งงอกออกมาแล้ว ลำต้นต้นนี้ เขาก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นเดี่ยวขึ้นมา อันเล็กๆนี้ เอาออกก็ได้หรือไม่เอาออกก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาทิ้งเอง ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันครับ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ นี่ ต้นที่สองเราก็เสร็จแล้วนะครับ ด้านบนนี้ผมก็ปล่อยเขาไว้เลยนะครับ มาดูต้นที่สาม ต้นที่สามก็ต้นพยอมนะครับ พยอมต้นนี้ เขาเป็นกิ่งคู่กัน ต้นนี้ผมขอไว้กิ่งเขาทั้งสองกิ่งจะไม่แต่งกิ่งใหญ่นะครับ ก็ให้เขาขึ้นไปคู่กันได้เลยเพราะว่ากิ่งเขาเท่ากันเลย กิ่งเขาเท่ากันเลย ต้นนี้เราก็ปล่อยไว้เลยครับ ปล่อยให้เขาโตไปทั้งสองกิ่งเลย ก็เดี๋ยวตัดแต่งกิ่งเล็กๆออกก็ได้ ตรงนี้อีกนิดก็ได้ ต้นหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณสัก5 นาทีก็เสร็จแล้ว เนี่ยครับ ตัดชิดคอกิ่งเลยนะครับ แต่ถ้ากิ่งเขาใหญ่นี้ เราต้องเลื่อยทิ้งก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราตัดเขาจะฉีกตรงนี้ แต่ถ้ากิ่งเล็กเนี่ย ความเร็วในการเลื่อยของเรา ก็สามารถ ไม่ให้กิ่งเขาหักได้ ต้นที่3เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ต้นแดง ต้นแดงต้นนี้ผมยังไม่เคยตัดแต่งกิ่งให้เขานะครับ ทีนี้กิ่งที่ผมจะเลือก เดี๋ยวผมจะเลือกกิ่งนี้ไว้นะครับ ตัดชิดคอกิ่งเลย กิ่งที่2ถ้าเรากลัวเขาฉีกก็ เลยด้านล่างล็อกไว้ก็ได้ครับ จะได้ไม่ฉีก เลือกเอากิ่งที่ โตที่สุดของต้นเขาแหละ เสร็จแล้วครับต้นที่4ต้นนี้คือต้นแดงนะครับ กิ่งด้านบนผมก็ปล่อยไว้เลย เอาให้เขาพยุงลำต้น ดูต้นพยุง พยุงต้นนี้ ผมก็ยังไม่เคยตัดแต่งกิ่งให้เขานะครับ หอมเหมือนกัน ผมจะตัดกิ่งไหน เนี่ยครับพยุงอายุ3 ปี ผมปล่อยให้เขา ฐานรากเขาแน่นแข็งแรงมั่นคงก่อนนะครับ ผมถึงจะมาแต่งกิ่งให้เขา เหมือนต้นเนี้ย ผมก็จะเอาอันนี้ไว้2กิ่งนี้ผมตัดออก ส่วนด้านบน ก็ไม่ได้แต่งนะครับปล่อยเขาอย่างนี้แหละ เอาเฉพาะกิ่งที่ อยู่ด้านล่างพอก็เนี่ยครับ ตัดชิดคอกิ่งได้เลย ตัดออกแค่1กิ่ง นี่ไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวเขา จะสร้างเปลือกเข้ามาหุ้มแผล <laughs> การทำงานเกษตรนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเหนื่อยนะครับใช้พลังงานเยอะนะ ต้องมีใจรักนะครับ ถึงจะทำได้ ต้องใช้แรงงานใช้พลังงาน สังเกตผมตัดชิดเลยนะครับเนี่ย ตัดชิดลำต้นเขาเลย ส่วนพยุงต้นนี้ แบบนี้ก็ ไม่จำเป็นต้องแต่งแล้วนะครับ ก็ปล่อยเขาโตเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวถ้ากิ่งไหนที่เขาไม่ต้องการ เดี๋ยวเขาก็ทิ้ง กิ่งเขาเองครับ ปล่อยเขาเลยแบบนี้ พยุง3 ปีครึ่ง ต้นอ้วนนะครับ อันนี้เป็นปลวกนะครับ ปลวกเขามากินเปลือกพยุง ปล่อยเขาเลยนะครับเนี่ยปลวกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอาเขาออกหรอก เขากินเฉพาะ เปลือกที่มันแห้งตายไปแล้ว ส่วนเนื้อไม้สดๆปลวกเขาไม่กินนะครับ แล้วต้นนี้ล่ะ กิ่งเยอะเลย ต้นนี้ ผมก็คงไม่แต่งนะครับก็ปล่อยเขา มีต้น ใหญ่แล้วก็มี2กิ่งแตกแล้วก็มี หรือว่าจะเอากิ่งนี้ออก กับกิ่งนี้ ได้งั้นเดี๋ยวเราจะเอา กิ่งนี้ออก แล้วก็กิ่งนี้ออก ให้เขาขึ้นไป2ลำต้นนะครับให้เขาขึ้นไป2ต้นนี้ กิ่งนี้ออกแล้วก็กิ่งนี้ออก เพิ่งตัดไปได้แค่ 5-6 ต้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมาตัดต่อ วันนี้ พลังหมดแล้วครับ เหนื่อยแล้ว กิ่งนี้ ผมตัดแต่งเขา เป็นกิ่งใหญ่นะครับ ตัดแต่งเขาไปเมื่อ ช่วงปีใหม่เมื่อปีที่แล้วนะครับปี66ตอนนี้วันพรุ่งนี้ก็จะครบ1 ปีนะครับ เนี่ยครับเขาก็สร้าง เนื้อเปลือกเขาก็สร้างเปลือกเขามาหุ้มแผลละ เนี่ยผมตัดชิดเลยนะครับ ต้นพยอมต้นนี้ สวยจริงๆครับ โตดีมากเลย3เทคนิค ในการตัดแต่งกิ่ง เทคนิคแรกนะครับ ควรตัดแต่งกิ่ง ช่วง หมดฝนแล้ว แนะนำเป็นเดือน ธันวาคมกับเดือนมกราคม2เดือนนะครับ ช่วย ลดการคายน้ำให้ต้นไม้ เก็บน้ำไว้ในลำต้น เพื่อ สู้ กับฤดูแล้งได้นะครับ เทคนิคที่2ต้องให้ต้นไม้เขาเลือกกิ่งที่จะเจริญเติบโตได้ก่อนนะครับ ให้เขาสร้างฐานรากให้มั่นคงก่อน เราจึงค่อยมาตัดแต่งกิ่ง ช่วงระหว่างปี2ปีแรกเนี่ย ให้กิ่งเขาช่วยพยุงลำต้นก่อนนะครับ ยังไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้นะ ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะเลือกตัดในปีที่3นะหลังจากที่ต้นไม้เขาเลือกกิ่งที่เขาจะโตได้แล้ว เราค่อยมาตัดแต่งกิ่ง เทคนิคที่3นะครับ แนะนำให้ตัดชิดลำต้นนะครับ ตัดที่คอกิ่งนี่เลย เดี๋ยวเขาจะสร้างเปลือกเข้ามาหุ้มเองนะครับ แบบนี้ เพราะว่าผมทำแล้ว ได้ผลเป็นแบบนี้นะครับ เราตัดหน้าแล้งอ่ะ เขาไม่ติดเชื้อแน่นอน ความชื้นไม่มีเชื้อราเติบโตไม่ได้นะครับ เชื้อราเขาจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อมีความชื้นนะครับ ถ้าอากาศแห้งอ่ะ เชื้อราเขาจะเติบโตไม่ได้ ก็ควรตัดแต่งกิ่งในช่วงหน้าแล้ง หน้าหนาวหน้าแล้งนะครับ3เทคนิคนะครับ ที่ผมศึกษามาแล้วก็ทดลองให้เพื่อนๆดูแล้ว ด้านบนอย่างนี้ผมไม่ได้แต่งนะครับปล่อยเขาเลย ปล่อยเขาไปเลยครับ ให้เขาพยุงลำต้นของเขา ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ วันนี้ไม่เสร็จนะครับเพิ่งตัดได้แค่ 6-7 ต้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาตัดแต่งกิ่งต้นอื่นๆต่อนะครับ วันนี้ ปล่อยเขานะครับ กิ่งเขาเท่ากันเลย ไม่ได้เลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่งถ้าเท่าๆกันแบบนี้ ผมก็ปล่อยเขาเลยจะได้ มีข้อเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ปล่อยเขาไว้แล้วเขาจะเป็นยังไง ในระยะยาว แล้วต้นที่เราตัดจะเป็นยังไง ในระยะยาว เพื่อเป็นข้อมูล ศึกษา ให้เพื่อนๆที่กำลัง คิดจะปลูกต้นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองผิดให้ก่อน ลองผิดลองถูกให้ก่อน อะไรมันดีก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเพื่อนๆ คนที่ วางแผนที่จะปลูกต้นไม้ จะได้ไม่หลงทางนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ช่องก้าวไร่ของเรานะครับ สวัสดีครับ